สวัสดีครับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม Thanakrit channel นะครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการเล่น Minecraft นั่นเองนะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปดูกันเลยไป นะผมเรามาเริ่มจากปุ่ม เดี๋ยว ซ้ายล่างก่อนเลยนะครับผมก็คือจะมีตรงไป คือกดเดินหน้าเลยนะครับผมกดเดินหน้านะครับผม นี่มีเดินซ้ายเดินขวา แล้วก็เดินถอยหลังนะผม ถ้าเรากดเดินแบบคลิก2ทีนะผมจะวิ่งนะผมวิ่งนะครับ โอเค วิ่งวิ่งครับผมวิ่ง วิ่งได้สุดได้ดีมากเลยนะฮะคือ เราต้องจับจังหวะให้ดีนะผมมา โอเค นี่ เห็นไหม โอเคอันนี้นะฮะคือเดินหน้าเดินอะไรพวกนี้นะแต่ไอ้ปุ่มที่มันมีข้างๆอย่างเงี้ยตรงไปมันคือทางมันคือการเดินเฉียงนะครับผม คือการเดินเฉียง นั่นเองนะครับ แล้วก็ ไอ้ปุ่มตรงกลางนะฮะมันคืออะไรนะ กลางซ้ายล่างนะผมในที่มันมีเดินซ้ายเดินขวาถอยหลังนะครับมันคือปุ่ม ย่องนั่นเองนะครับนี่ปุ่มย่องนะครับถ้าเราย่องเนี่ยครับมันจะเดินช้าแต่ถ้าเราอยู่ตรงเหวแล้วเราเห็นว่ามันไม่มีอะไรเราก็จะไม่ร่วงนะครับผม โอเค มันก็จะไม่ร่วงนะแต่ฝั่ง ขวาล่างฮะคือปุ่มกระโดดนั่นเองนะครับผมถ้าเรากระโดด2ทีนะมันจะบินนะผมแต่ในเฉพาะครีเอทีฟเท่านั้นนะฮะถึงมันจะบินได้นั่นเองนะครับผม นี่บินได้นะครับโอเคกด2ครั้งแล้วก็อยู่เหมือนเดิมนะผม แต่ถ้ามันโหมด Survival ไม่สามารถใช้ได้นะยกเว้นไปเอาปี อีท่ามาใช้ใน The End City นะครับ อันนี้คือช่องเก็บของ Inventory ของเรานะอันนี้คือที่ใส่ชุดเกราะ นี่โทเทมอันใดยิ่งให้ใส่ด้วยนะครับเอาแบตหมดอันนี้คือที่ค้าแบบ starter นั่นเองนะครับผม แต่ส่วนไอ้ที่ไปในลูกศรนะก็คือที่เก็บ Inventory นั่นเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเอาไว้เพื่ออะไรนะผมทำไว้เพื่อมันเป็นจุดกลางมันจะอนุสาวรีย์ มันจะจุดกลางครับผม เราสร้างแมปไว้เนี่ยได้นะผมอันนี้คือการวางบล็อกนะผมวางบล็อกแค่กดคลิกอย่างเดียวนะ แต่ถ้าอยากทุบบล็อกต้องกดคลิกค้างนะผม นี่คลิกค้างโอเค นะครับ ซึ่งมันเล่นได้3แบบนะ คือแบบ PlayStation มือถือแล้วก็คอมนะครับผม นะครับผม แล้วเรามาพูดถึงประตู trapdoor กัน นี่2แบบไม้กับเหล็กนะแค่2อย่างเท่านั้นนะ ยังไม่มีแบบทองแดง ยังไม่มีแบบทองอะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับผม ก็รอให้มดเขาเข้ามานะครับ แล้วก็โอเค ได้แล้ว อันนี้คือประตู ทุกคนจะสังเกตนะครับว่าประตูไม้กับประตูเหล็กเนี่ย มันต่างยังไงใช่ มันต่างกันยังไง อันนี้คือ trapdoor ไม้กับเหล็ก มันต่าง คือประตูไม้นะ มันสามารถเปิดปิดได้นะครับผม แต่ว่าเนี่ย trapdoor ไม้ก็เปิดปิดได้ แต่ประตูเหล็กเนี่ยนะมันเปิดไม่ได้กับ trapdoor เหล็กก็เปิดไม่ได้นะ เพราะเป็นประตูนิรภัยนะครับผม เรามาเอาสิ่งที่สามารถแบบ สิ่งที่สามารถเปิดประตูได้นะครับ ก็จะมี redstone torch lever pressure plate redstone button trap wire hook นะ แล้วก็ redstone block นั่นเองนะครับผมเป็นสิ่งที่เอาได้ที่สิ่งที่ทำให้ประตูเหล็กเนี่ยเปิดประตูได้นะครับ โอเค ก็คือว่าเราใช้ redstone เขามันก็เปิดประตู pressure plate ถ้าเรามันก็เปิดประตูนะแต่ปุ่มถ้าเรากดมันก็เปิดประตู lever ถ้าเราโยกมันก็เปิดประตูนะครับ โอเคนะก็มีเท่านี้แหละนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรเยอะมากมายนะผม ซึ่งเกม Minecraft นะ คือ Android กับ iOS ราคาต่างกันนะ Android น่าจะมา235 บาท แต่ถ้าเป็นiOS น่าจะประมาณเกือบ300นะ คือไม่รู้จะแพงไปไหนนะผม แต่ว่าก็เกมนะ คือเขาสาเหตุที่เขาทำไมครับเพราะมันเสียตังค์มันต้องพัฒนาเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรอีกนะ อยากกลับเรื่อง Minecraft นะผม ก็คอมเมนต์ไว้ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผม ก็คือวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ